บริษัท Thai-Aust อลูมิเนียมจำกัด เป็นผู้ริเริ่มและผู้นำในอุตสาหกรรมการผลิตประตูหน้าต่างอลูมิเนียมสำเร็จรูปได้มาตรฐาน ภายใต้ชื่อสินค้า Trustand ในประเทศไทย มานานกว่า 10 ปี มีการนำเทคโนโลยีการผลิตอันทันสมัยจากประเทศออสเตรเลีย โดยผลิตประตูหน้าต่างสำเร็จรูปคุณภาพดี เป็นที่ยอมรับในโครงการบ้านที่อยู่อาศัยที่มีชื่อเสียงหลายโครงการ ทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัด เช่น ขอนแก่น เชียงใหม่ ภูเก็ต ด้วยแบบที่หลากหลายและแตกต่างของผลิตภัณฑ์ เพื่อสนองรสนิยมและความต้องการของลูกค้าแต่ละราย หากพิจารณาโดยละเอียดแล้ว สามารถจำแนกข้อแตกต่างระหว่างอลูมิเนียมทั่วๆไป และของ Trustand ได้ 5 ประการใหญ่ๆ ดังต่อไปนี้ 1. ระบบการเคลือบสี การเคลือบผิวอลูมิเนียม โดยการใช้วิธี powder coating มีความคงทนต่อแสง UV สีติดทนนาน ทนต่อแรงขูดขีดได้ดี ดัดโค้งได้ สีไม่หลุด ทำความสะอาดง่าย มีให้เลือกถึง 4 สี สีขาว สีดำ สีน้ำตาลซาฮารา และสีอลูมิเนียม 2. การออกแบบที่แตกต่างของประตูและหน้าต่าง Trustand ประตูหน้าต่าง Trustand ได้นำรูปแบบและดีไซน์มาจากออสเตรเลีย ซึ่งมีมาตรฐานและมีคุณสมบัติที่ดี รวมถึงการออกแบบที่แตกต่างจากอลูมิเนียมที่ใช้อยู่ทั่วไป คือ การออกแบบการประกอบบาน ตั้งแต่การตัด การเจาะรูเพื่อร้อยน็อต จะตรงและแม่นยำด้วยเครื่องจักรที่มีมาตรฐาน สามารถควบคุมชิ้นงานให้ได้เรียบร้อย เร็ว และมีความเที่ยงตรงกว่าทั่วไป การออกแบบป้องกันน้ำรั่วซึมของบาน ตัวบานหน้าต่างมีการออกแบบระบบเพื่อป้องกันน้ำซึมเข้าถึง 3 ขั้นตอน มีการออกแบบให้มีราง slope ที่วงกบล่างหน้าต่าง และธรณีประตูสำหรับน้ำไหลออก มีการออกแบบให้มีโฟมซีลกันน้ำที่รอยต่อที่มุมวงกบ สามารถป้องกันน้ำเข้าบริเวณนี้ได้ดีกว่าการใช้ซิลิโคนซีลรอยต่อที่ทำให้ยุ่งยากและไม่สวยงาม ยาง EPDM ซีลรอบบาน ป้องกันน้ำซึมเข้าบริเวณบาน การออกแบบวงกบที่ดูโปร่งสบายแต่แข็งแรง โดยคำนึงถึงเรื่องแรงลม wind load ประตูหน้าต่าง Trustand มีการออกแบบโดยวิศวกรและการทดสอบจากต่างประเทศ จึงทำให้วงกบอลูมิเนียมมีขนาดความกว้างและขนาดความหนาที่พอเหมาะ ไม่หนาไม่ใหญ่เทอะทะเกินไป แต่จะคำนึงถึงความแข็งแรง โดยจุดที่ต้องการความแข็งแรงก็จะเพิ่มความหนาขึ้นเพื่อรับแรงลม แต่จุดไหนที่ไม่ได้รับแรงก็จะมีความหนาที่พอเหมาะ จึงทำให้อลูมิเนียม Trustand เป็นหน้าต่างที่ดูโปร่งสบายแต่แข็งแรง และมีราคาที่เหมาะสมสำหรับงานที่เป็นบ้านอยู่อาศัยที่ต้องการชมสวนอย่างเต็มที่โดยเฉพาะ 3. มาตรฐานอุปกรณ์ที่ใช้ บานประตูหน้าต่างของ Trustand จะเลือกใช้อุปกรณ์ที่ได้มาตรฐานเป็นที่ยอมรับในต่างประเทศมาใช้กับสินค้าเท่านั้น เช่น ล้อประตูและหน้าต่าง Precision Ball Bearing ลูกปืนทุกลูกมีความกลมที่เท่ากัน จึงทำให้การหมุนของล้อได้ดีกว่าล้อทั่วไป มือจับประตูรุ่นใหม่ แข็งแรงและปลอดภัย ล็อกหน้าต่างดีไซน์ใหม่ ระบบขอสับที่จะทำให้ล็อกได้แน่นหนากว่าล็อกหน้าต่างทั่วไป น็อต Stainless Steel น็อตทุกตัวทำจากสเตนเลสจึงไม่เป็นสนิม วงกบแข็งแรง ยืดอายุการใช้งานของหน้าต่างได้ยาวนานขึ้น ยางซีลกระจก EPDM หรือยาง PVC ผสมคาร์บอน ที่สามารถป้องกันแสง UV ได้ดี และการรั่วซึมได้ดี ไม่หดกรอบ สักหลาด ขนสักหลาดอย่างดี 3 แถว และเคลือบด้วยซิลิโคนแผ่น ขนหนาแน่นไม่หลุดง่าย ลดปริมาณเสียงและฝุ่นจากภายนอกได้เป็นอย่างดี อายุการใช้งานยาวนานกว่าสักหลาดทั่วไป มือจับบานกระทุ้งรุ่นใหม่ Chain Winder สามารถเปิดบานได้โดยไม่ต้องเปิดมุ้ง มือจับบานประตูรุ่นใหม่ วิทโก้ สวยทนนาน และล็อกแน่นหนาแข็งแรงกว่าล็อกธรรมดา บานหัง บานรุ่นใหม่ที่ต้องการประหยัดเนื้อที่บ้าน สามารถปรับระยะขึ้นลงได้ตามต้องการ กระจกเขียวตัดแสง Green Tint Glass สามารถกรองรังสี UV และดูดกลืนพลังงานความร้อนได้ถึง 40% ทำให้เกิดความสบายตา 4. มาตรฐานเครื่องจักรและการประกอบบานสำเร็จรูป บริษัท Thai-Aust อลูมิเนียมจำกัด เป็นโรงงานที่ผลิตสินค้าบานประตูหน้าต่างสำเร็จรูปที่ทันสมัย และเป็นแห่งแรกที่นำวิธีเทคโนโลยี และกระบวนการผลิตมาจากที่ประเทศออสเตรเลียทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือหรือ process การผลิต จึงทำให้คุณมั่นใจได้กับความมีมาตรฐานที่ดีเหมือนในต่างประเทศ 5. การันตี รับประกันสินค้า 5 ปี สินค้าของบานประตูหน้าต่าง Trustand กล้ารับประกันคุณภาพนานถึง 5 ปี ให้คุณมั่นใจได้ในคุณภาพสินค้า เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้า สถาปนิกหรือผู้รับเหมาที่ต้องการความรวดเร็ว บริษัท Thai-Aust อลูมิเนียมได้มีการพัฒนารูปแบบใหม่ๆเพิ่มเติม ในการสร้างสรรค์และแต่งแต้มความต้องการของลูกค้าในหลายๆ รูปแบบ รวมถึงการติดตั้ง บานประตูหน้าต่างของ Trustand ชุดประตูเลื่อนแบบมาตรฐาน Sliding Door AD01 ชุดประตูเลื่อนแบบประกอบ Sliding Door AD04 ชุดประตูเปิดแบบมาตรฐาน Hinge Door AG22 ชุดหน้าต่างบานยก Hung Window AH41 ชุดหน้าต่างบานกระทุ้ง Awning Window AC32 ชุดหน้าต่างบานเลื่อน ชุดเล็ก วงกบเล็ก Sliding Window with W ชุดหน้าต่างบานเลื่อน Sliding Window with D ชุดหน้าต่างบานเปิด Casement Window ชุดหน้าต่างบานปิดตาย Fixed Window เมื่อลูกค้าตัดสินใจเลือกแบบและขนาดต่างๆจากโชว์รูมหรือแคตตาล็อกแล้ว เรายังออกแบบและจัดเตรียมอุปกรณ์ในการติดตั้งให้ เพื่อให้ลูกค้าสามารถติดตั้งได้เอง ไม่ยุ่งยาก โดยศึกษาวิธีการเว้นช่องหน้างาน และการติดตั้งตามแบบมาตรฐานดังต่อไปนี้